แชมป์บอลถ้วยครับ ผมยังเหลือ
อ๋อมันไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพเหรอครับ
เน่ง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 
วางแผนระยะยาว เราวางแผนไปเลยเขียนแผนปุ๊บสิบปีเราครองหมด
คุณได้ยังสองสามปีมาแล้วคุณได้
อ่า
ก็ได้
ถ้วยบ้างหรือยังเอาเอาใหม่เอาใหม่
สเตอร์ลิงนี่เขาได้แชมป์กับแมนซิตี้
แล้วฟอร์มตอนนี้เขาเป็นไง เลี้ยงบอลยังออกข้างสนามเลยเขาจะเอาอะไรมาเลี้ยงผ่านกองหลังแมนยู
เราต้องให้เวลา
เวลา
ต้อง
เล่น
มันมัน
ใช้เวล
ฟอร์ม
มานานแล้วตอน
า
ไม่ได้
นี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการโต้วาทีมนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เอาใจแฟนบอลเป็นพิเศษเลยนะครับ กับศึกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาฟาดฟันกันด้วยเหตุผลและอารมณ์ล้วนๆกันเลยนะครับ รายการของเราจะไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ถ้าหากขาดแขกรับเชิญสุดพิเศษของทั้งสองท่านนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งสองท่านก่อนครับ เริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คุณบอลนะครับ อุ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยนะครับ มีการบัฟกันซะแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นฝ่ายปืนใหญ่นะครับ คุณกุ้ง เราจะมาทำความเข้าใจกับกติกากันก่อนนะครับ เนี่ยขึ้น insert เลย
กติกาการแข่งขันให้ผู้เข้าร่วมโต้วาทีมทั้งสองฝ่ายโต้วาทีกันในญัตติคิดว่าทีมไหนจะชนะตามหัวข้อที่กำหนดให้ โดยให้ถกเถียงกันด้วยสถิติและข้อมูล ซึ่งเป็นการโต้วาทีแบบ pre-match ใน อี พี นี้จะเป็นการโต้วาทีมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลซึ่งจะเจอกันในพรีเมียร์ลีกในวันที่ เก้า มีนาคม เวลา ห้าทุ่มครึ่ง
ทีมแมนยูพร้อมไหมครับ
พร้อมสุดๆเลยครับ
อ่าแล้วทีมอาร์เซนอลนะครับ
พร้อมเป็นแชมป์แล้วครับ
อุ้ยพร้อมเป็นแชมป์แล้วด้วยนะครับและทีมแมนยูพร้อมเลยนะครับ
เออพร้อมเป็นแชมป์เหมือนกันครับ
เป็นแชมป์เหมือนกันครับ
แชมป์อะไรครับ
แชมป์บอลถ้วยครับ ผมยังเหลือ
อ๋อมันไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพเหรอครับ
เน่ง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 
หัวข้อแรกที่จะมาโต้วาทีมกันในวันนี้นะครับ ก็คือสถานการณ์ของทั้งสองทีมในตอนนี้นะครับ ว่าทีมไหนเนี่ยเหนือกว่า เราจะมาเริ่มกันที่ฝ่ายอาร์เซนอลก่อนนะครับ
ถ้าดูจากสถานการณ์ล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้นะครับอาร์เซนอลอันดับสองแมนยูอันดับอะไรสิบสี่ชนะสิบห้าเสมอเก้าแพ้สามส่วนแมนยูเนี่ยชนะเก้าเสมอหกแพ้สิบสอง
อู้แพ้เยอะกว่าด้วยนะครับอืม
เออสามสิบสามแต้ม
อ่ะผมขอคุณชนะทีมอะไรชนะทีมเล็กๆทีมใหญ่ๆอย่างผมเนี่ย
อ่า
ชนะก็
คุณทำไม
ไปแล้วนะครับ
ชนะหรือเปล่า
ผมเนี่ยคุณทำไม
ชนะก็ชนะหรือเปล่า
ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางฝั่งของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับว่าจะแก้เกมยังไงครับเขาพูดมาขนาดนี้เราเรายอมเหรอ
ช่วงนี้นะครับทีมผมอาจจะมีฟอร์มขึ้นฟอร์มลงบ้างแต่ด้วยความเป็นแมนยูไนเต็ดเวลาเจอทีมใหญ่โดยเฉพาะอาร์เซนอลแล้วเนี่ยเรื่องศักดิ์ศรีมันยอมกันไม่ได้อยู่
ครับ อ่า
อ
แล้ว
คุณก็พูดืแต่เรื่องศักดิ์ศรีอ่ะ
ม
แต่นัดล่าสุดที่แมนยูเจออาร์เซนอลเป็นไงผมเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่หกสิบขนาดต่อเวลาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีคุณยังเอาชนะผมไม่ได้จนคุณไปแพ้ในจุดโทษ
อ่า อืม
แค่เกมเดียวหรือเปล่า
อ้าวแล้วมันชนะไหมแล้วมันชนะไหม
They not like us. They not like us.
ผมคุณทำไม
ชนะก็ชนะหรือเปล่า
ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ความมั่นใจอยู่ที่ผม อยู่ที่แมนยู
เดี๋ยวเรารอดูกันเลยดีกว่า
รอดูเลยครับ
มาพูดกันที่หัวข้อที่สองเลยนะครับผมคิดว่านักเตะคนไหนเนี่ยใครจะลงบ้างนะครับและใครเนี่ยจะเป็น key man ในเกมนี้นะครับ
สำหรับผมประตูเนี่ยน่าจะเป็นคนเดิมครับอังเดโอนาน่าหลังสามคนมัตไชเดลิกแม็กไกวแล้วก็เลนนี่โยโรนะครับถัดมาสี่ตัวข้างหน้าฝั่งซ้ายน่าจะเป็นดิโอโกดาโลฝั่งขวามัสลาอุยคู่กลางมาเนลอุกเตคู่กับบรูโน่เฟรนันเดสกัปตันของเรานั่นเองตัวลูกสามคนฝั่งซ้ายจะเป็นอาริฮันโดกานาโชขวานี่ฟอร์มกำลังดีเลยครับ
ครับ
โจชัวเซ็กซี่และกองหน้าเป้าเป็นรัสมุสไฮลุนนะครับส่วน
มาแรงจริงๆนะครับ
key man เนี่ยผมก็คิดว่าคงเป็นกัปตันของพวกเรานะครับบรูโน่เฟรนันเดสเพราะกัปตันพวกเราเนี่ยรักอาร์เซนอลเหลือเกินชอบจังเลยเจออาร์เซนอลเนี่ยยิง assist บ่อยมากครับเวลาเจออาร์เซนอล
ถ้าพูดถึงเรื่องตัวผู้เล่นนะยังไงผมก็มั่นใจว่าเราเหนือกว่าประตูคนเดิมลายา คนนี้ไว้ใจได้ครับเซนเตอร์คู่เดิมกาเบรียลซาลิบาขวาทิมเบอร์ซ้ายคาราเฟียลี่ครับตัวนี้ทรงผมเท่มากคู่กลาง
ไปเบอร์ อ่า
ยังไงก็ต้องดีแคนไลท์โอเดกาดอย่างนี้อ่ะ
อืมตัวสำคัญเลยนะครับ
ถ้าปาเตไม่ฟิตแล้วก็มีจอร์จินโยแดนหน้าซ้ายครับแน่นอนยังไงก็ต้องมาติเนลลี่ครับจังหวะนี้ครับสำหรับฝั่งขวาเนี่ยยังไงก็ต้องให้โอกาสดาวรุ่งมันได้โชว์ของนะครับเป็นวาเนลลี่ครับผมแต่ถ้าไม่ไหวเรามีสเตอร์ลิง
ครับ อ่า
แต่กองหน้าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใคร
นี่จะรั่ว
สเตอร์ลิงหรือสเตอร์ลูดครับเอาเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยสเตอร์ลิงนี่เขาได้แชมป์กับแมนซิตี้
อ้าวใครได้แชมป์มา
แล้วฟอร์มตอนนี้เขาเป็นไงเลี้ยงบอลยังออกข้างสนามเลยเขาจะเอาอะไรมาเลี้ยงผ่านกองหลังแมนยู
คุณเราต้องให้เวลา
เวลา
มันต้อง
เห็น
มันมัน
ใช้เวล
ฟอร์ม
มานานแล้วตอน
า
ไม่ได้เฮ้ยผมขอพูดที่จบก่อน
นี้
อ่า
สิเฮ้ย
ครับหยุดหยุดก่อนครับหยุดก่อน
หน้าเป้าเนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะว่าจะใช้เป็นใครก็ต้องรอดูอีกทีนึงเราก็เดาใจอาร์เตต้าไม่ถูกเหมือนกันแต่
อืม
นั่นแหละ
ต่อไปมาเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับซีซั่นนี้เนี่ยทีมคุณน่ะจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับเริ่มจากอาร์เซนอลครับเมื่อกี้แมนยูครับ
ตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยจนมาถึงตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงเราก็แชมป์แน่นอนแชมป์แน่นอน
คุณไหม
ยากยากผมไม่เชื่อ
คุณไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อครับ
อะยังไงอะ
คุณจะไปแซงลิเวอร์พูลได้ไง
บอลมันลูกกลมๆ
ฟอร์มคุณกระท่อนกระแท่นลิเวอร์พูลเขาฟอร์มดีเอาฟอร์มดีเอา
เพราะว่างี้ลองไงครับ
เดี๋ยวเขาก็มีพลาดสิบนัดสุดท้ายใครจะไปรู้แพ้ห้านัด
แล้วคุณคิดว่าคุณจะไม่พลาดเลยเหรอครับ
สองนัดพอพลาดที่เหลือชนะรวด
มันยากเอาสองนัดพลาดนี่คือนัดพลาดนัดแมนยู
อืม อ้าว
เรารอไม่
หยุดหยุดก่อนนะหยุดก่อนหยุดก่อนครับอ่ะพูดต่อเลยครับ
ครับ นั่นเลยครับยังไงก็แชมป์ครับผมผมมั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ามั่นใจว่าแชมป์นะครับ
ผมคิดว่าปีนี้แมนยูก็อาจจะจบอันดับอาจจะมากกว่าสิบครับด้วยฟอร์มเราตอน
อ่า
อืมมากกว่าสิบด้วย
นี้
ยังมีความหวังนะครับ
แต่แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ถึงตกชั้นหรอกฟอร์มพวกเราไม่ดีจริงครับปีนี้เราต้องยอมรับแต่ว่าเราจะกลับมาใหม่ในปีหน้าครับอโมริมเพิ่งมาครับให้โอกาสเขาหน่อยเพิ่งไปไล่เพิ่งไปอะไรปีแรกครับ
เพิ่งมาปีแรก ผมผมขอแทรกนะครับแล้วอาร์เน่สล็อตนี่มากี่ปีครับ
ครับ
คอปก็ทำไว้ดี
อ๋อ
ปีเดียว
ขอบเขามา
ฤดูกาลแรก
อ่ะแล้วปีหน้าเจอกันแค่นั้นแหละระวังไว้
อ่า
เอ สิบเก้า ทีมอาร์เซนอลไอเจอแน่ครับคุณยามเข้าถ้วย
โอ้โห
อืมเขาว่าคุณยาม
วางแผนระยะยาววางแผนระยะยาวคือปล่อยให้ทุกคนแบบได้ไปก่อนสองสามฤดูกาลเราวางแผนไปเลยเก็บแผนปุ๊บสิบปีเราคล้องหมด
คุณได้ยังสองสามปี
อ่า
เดี๋ยวก็ได้
มาแล้วคุณได้ถ้วยบ้างหรือยัง
เดี๋ยวก็ได้ครับ
และคุณมีไหม
โอ้
มี
ใจเย็นครับ ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดือดไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะมีการลงไม้ลงมือนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ย มีอะไรอยากจะบอกกับฝั่งตรงข้ามไหมครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะขอสามคำเนี่ยครับ
ขอมากกว่านี้ได้ไหมครับ
จางเอา
ผมขอบอก
มากเกินไปเนี่ยครับ
ปีหน้า พวกผมกลับมาแล้ว
พวกกูกลับมาแล้ว
สามคำพอรู้เรื่อง
สาม คำพอครับ เอาเลยครับ
แชมป์แน่นอนครับผม
แชมป์แน่นอนด้วยนะครับ ก็จบไปเป็นที่เท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้ทั้งสองท่านด้วยนะครับสำหรับผลสรุปการโต้วาทีมในวันนี้เนี่ย ให้ผู้ชมสามารถไปติดตามต่อกันได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เก้า มีนาคมเวลา ห้าทุ่มครึ่งในประเทศไทย แล้วท่านผู้ชมล่ะ เชียร์ทีมไหน ชอบทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์กันได้ข้างล่างเลยนะครับใน อี พี ต่อไปจะเป็นการโต้วาทีมในหัวข้ออะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับ รับรองความบันเทิงและความดุเดือดแน่นอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์แฟนบอลทางบ้านนะคะ ว่าเขาเลือกทีมไหนกันบ้างระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลกับผีแดงแมนยูค่ะ ไปกันเลย ระหว่างปืนใหญ่กับผีแดงคุณเลือกอะไรคะ
เอ่อปืนใหญ่ค่ะ อืมผีแดงก็ได้ค่ะ
ผีแดงค่ะ
เลือกปืนใหญ่ค่ะ
ระหว่างปืนใหญ่กับผีแดงพี่เลือกอะไรคะ
ผีแดงครับ
ระหว่างปืนใหญ่กับผีแดงน้องจะเลือกอะไรคะ
แมนยูครับ ปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่ครับ
แมนยูอยู่แล้วครับ
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาจารย์เจี๊ยบครับ อาจารย์พนมสิทธิ์
ค่ะ ระหว่างปืนใหญ่กับผีแดงอาจารย์เลือกอะไรคะ
เลือกผีแดงครับ
เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
เออชอบสีแดงมั้งครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
จริงๆปืนใหญ่มันก็สีแดงนะ